สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านผู้ชื่นชอบไม้ดอกไม้ประดับผู้รักในการปลูก ต้นไม้ต่างๆนะครับ <laughs> ช่วงนี้ลงคลิปบ่อยเพราะว่าฝนลงชุ่มฉ่ำมากๆพี่น้องปลูกต้นไม้ไม่ต้องกลัวตายนะครับ ทำไมฝนถึงตกบ่อย เพราะว่าผมไปแห่นางแมวมา <laughs> แห่นางแมวนะครับฝนก็เลยตรงตก อ่าช่วงนี้เป็น จะเข้าหน้าฝนแล้วเดือนพฤษภานะครับก็ตามธรรมชาติฝนก็ตกนะครับผมก็เลยหาไม้ดอกไม้ประดับมาให้พี่น้องได้ปลูกกันนะครับพี่น้องจะได้ใช้สตังค์ <laughs> พี่น้องบอกแม่ไม่ต้องบอกหรอก ใช้อยู่แล้วสตังค์นะครับอย่างเช่นนะครับวันนี้ผมก็เอาดอกไม้มาให้พี่น้องได้ปลูกกันอีกแล้วพี่น้องได้ใช้สตังค์ซื้อกันอีกแล้วหรือว่าถ้าพี่น้องมีอยู่ก็ดูแลรักษาให้ดีนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับนะครับในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่พี่น้องเห็นในภาพนะครับ เป็นไม้ที่มีกลิ่นหอมหอมนะครับ <laughs> ถ้าหอมธรรมดามันจะไม่หอมไงต้องบอกหอมหอมนะครับคลิปครั้งที่แล้วดอกช้องนางนะครับไม่หอมแต่วันนี้ ดอกหอมนะครับอย่างที่พี่น้องเห็นอยู่เบื้องหน้า พี่น้องอาจจะรู้แล้วว่าต้นอะไรนะครับต้นไม้ที่จะมาเล่ากันในวันนี้ก็คือต้นต้นต้น ต้นเข็มนะครับอ่าไม่ใช่เข็มธรรมดาแต่เป็นเข็มหอมนะครับบางท่านก็เรียกเข็มพระรามนะครับ อ่าเข็มที่ว่านี้นะครับเขาเรียกว่า เข็มหอมหรือว่า เข็มขาวนะครับเพราะอะไร เพราะว่ามันมีสีขาว <laughs> แต่ตอบง่ายเหลือเกินนะครับ เข็มในบ้านเราก็มีเยอะแยะนะครับมีเข็มสีแดงสีชมพูสีส้มสีแสดสีเหลือง นะครับแต่ทุกเข็มผมบอกพี่น้องเลยว่าไม่หอมนะครับ แต่เข็มที่ผมนำมาให้พี่น้องดูในวันนี้นำมาให้พี่น้องปลูกในวันนี้ มันหอมนะครับก็เลยอยากให้พี่น้องปลูกทิ้งกันไว้นะครับ เข็มหอมนะครับหรือว่าเข็มขาวนะครับเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กนะครับไม่ใหญ่เท่าไหร่สูงได้เต็มที่ก็ประมาณสักเมตรหนึ่งไปนะครับแต่ถ้าพี่น้องใช้ไม้ไม้ค้ำมันอ่ะแล้วตัดแต่งกิ่งมันดีๆให้มันเหลือต้นเดียวนะครับมันก็จะสูง ประมาณสักสามเมตรนั่นแหละนะครับอ่าจริงๆพี่น้องลองดูนะครับ เข็มขาวนะครับ ชอบดินแบบไหนปลูกยังไงนะครับก็ ชอบดินร่วนนะครับแล้วก็ปลูกได้ทุกที่ปลูกได้ทั่วประเทศในประเทศไทยนะครับ ปลูกง่ายนะครับถือว่ามันเป็นมันเป็นคล้ายๆว่าเป็นเข็มที่ อ่าเป็นเข็มป่าเอางี้ดีกว่านะครับพี่น้องไม่ต้องกลัวมันตายนะครับยกเว้นพี่น้องไปปลูกบนก้อนหิน <laughs> ไม่มีดินมันก็ตายนะครับ ก็ปลูกได้ทั่วไปปลูกได้ทั่วประเทศนะครับชอบดินร่วนนะครับชอบอากาศบ้านเราแบบนี้แหละนะครับ ปลูกในร่มได้ไหม ปลูกกลางแดดได้ไหมได้ทั้งสองอย่างนะครับแต่ถ้าพี่น้องปลูกในร่มดอกมันจะไม่ค่อยออกนะครับออกน้อยนะครับแล้วก็ดอกไม่ค่อยใหญ่นะครับไม่ร่มที่เป็นลำไรนะแบบให้มันแดดส่องถึงบ้างนะครับแต่ที่ดีที่สุดพี่น้องต้องปลูกกลางแจ้งนะครับปลูกกลางแจ้งปลูกกลางแดดนะครับมันถึงจะออกดอกดีนะครับออกดอกดีดอกใหญ่ดอกสวยด้วยนะครับอ่าแล้วดอกมันหอมไหมเนี่ยไฮไลท์สำคัญนะครับเข็มขาวดอกหอมนะครับดอกหอมมากๆนะครับ ยิ่งช่วงเย็นๆยิ่งหอมเยอะนะครับพี่น้องลอง ลองซื้อมาปลูกนะครับก็จะรู้ว่าเข็มขาวมันหอมแล้วก็ดอกมันก็สวยด้วยนะครับ แล้วต้นเข็มขาวนะครับมันทนต่อโรคแมลงไหมมันมีแมลงอะไรไม่ค่อยมีนะครับ นะครับ ที่ปลูก ผมปลูกอยู่มันก็ค่อยมีไม่ไม่ค่อยมีแมลงอะไรนะครับ นะครับยกเว้นพี่น้องไปปลูกแบบ ในที่ ในที่แฉะมากๆมันอาจจะรากเน่าอะไรนะครับแต่ไม่มีโรคอะไรนะครับไม่มีอะไรมากินมัน ก็ถือว่าเป็นเข็มมันมันชอบขึ้นตามป่าเอางี้ดีกว่าบางคนเขาเรียกเข็มป่านะครับดอกทนไหม ก็ทนนะครับเข็มขาวดอกทนดอกดอกอยู่นาน นะครับ ดอกอยู่นาน ที่ผมสังเกตดูนะนะครับดอกนานอยู่อยู่ได้ประมาณเป็นสิบห้าวันนั่นแหละประมาณสิบห้าวันอ่ะเกือบยี่สิบวันนะครับ เข็มขาวขยายพันธุ์ยังไงก็พี่น้องก็ตอนกิ่งนะครับทาบกิ่งตอนกิ่งชำกิ่ง นะครับได้ทั้งนั้นเวลาพี่น้องชำพี่น้องก็เอาไป เอาไปใส่น้ำยาเร่งรากหน่อยก็ได้นะครับมันจะได้แตกรากเร็วๆนะครับหรือว่า พี่น้อง เอาไหลมันปลูกก็ได้ก็คือมันชอบแตกหน่อออกมาเข็มขาวนะครับแล้วก็ขุดขุดหน่อมันนี่แหละขยายพันธุ์แต่เวลาพี่น้องขุดหน่อมาให้มีรากมาด้วยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ขุดไม่ใช่ขุดเป็นแบบไม่มีรากมาเลยมันก็ตายนะครับเวลาพี่น้องปลูกนะครับพี่น้องก็ ถ้าอยากให้มันสวยนะนะครับ พี่น้องปลูกผสมกับเข็มสีอื่นๆนะนะครับสีเหลืองสีแดงสี ส้มสี อะไรอีกอะเข็มต่างๆนั่นแหละนะครับสีเหลืองนะครับ สีสีดำมีไหม <laughs> ให้มีครับสีดำ พี่น้องก็ ปลูกรวมๆกันเป็นกอเลยมันจะสวยสวยมากนะครับ แล้วเข็มอื่นมันไม่หอมแต่เข็มชนิดนี้มันมีกลิ่นหอมนะครับถ้าเราปลูกหลายๆหลายๆสีรวมกันอ่ะมันจะสวยสวยมากผมแนะนำพี่น้องนะครับก็ลองลองดูนะครับเดี๋ยวนี้ อยากทำอะไรพี่น้องเปิด YouTube ดูพี่น้องก็ทำได้หมดแล้วนะค่อยๆทำตามที่เขาบอก สำสำเร็จบ้างล้มเหลวบ้างตายบ้างนะครับ ก็ลองทำนะครับนี้ทำง่ายนะครับ ต้นเข็มขาวเราปลูก ใส่กระถางได้ไหมได้เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนเข็มทั่วๆไปแหละนะครับ ถ้าใส่กระถางเล็กต้นมันก็จะเล็กนะครับ ถ้าพี่น้องใส่กระถางใหญ่ต้นมันก็จะใหญ่ งดงามนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่อะไร อ่าแล้วปุ๋ยที่ใส่คือปุ๋ยอะไรก็ทั่วๆไปนะครับ ก็ปุ๋ย อินทรีย์ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายพวกเนี่ยทั่วๆไปนะครับ เคมีใส่ได้ไหมก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ อ่า ปุ๋ยเร่งดอกใส่ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าพี่น้องใส่ปุ๋ยพวก ขี้วัวเยอะๆอะไรเงี้ยมันอาจจะใบงาม <laughs> ดอกมันอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าใบมันอาจจะงามกว่านะครับก็ใส่ได้ปุ๋ยทั่วๆไป ไปเดี๋ยวผมพาไปดูเข็มขาวเข็มหอม เนี่ยครับต้นมันก็ประมาณนี้นะครับ ดอกมันก็ประมาณนี้อย่างที่พี่น้องเห็น ฮ่า หอมจังเลยนะ <laughs> เดี๋ยวต่อไปคลิปผมจะมีกลิ่นด้วยนะฮะอ่า เวลามีดอกไม้หอมนี่จะมีกลิ่นออกมาทางโทรศัพท์ด้วย พี่น้องดมไปกับผมด้วยนะครับ เข็มขาวนะครับเนี่ยลักษณะมันก็เหมือนเข็มเหมือนเข็มทั่วๆไปแหละ นะครับ แต่ใบมันอะใบมันจะออกมนๆหน่อย เนี่ยใบมันออกมนๆหน่อยเนี่ยครับดอกมัน ประมาณนี้นะครับเนี่ยเข็มขาว อันนี้มันปลูก แดดส่องถึงบ้างไม่ไม่ค่อยแดดจัดเท่าไหร่แต่มันก็มีดอกดอกดีอยู่นะครับ อ่าแต่ถ้าพี่น้องจะให้ดอกออกดอกเยอะๆพี่น้องต้องกลางแดดจัดๆนะครับ อันนี้ผมมันผม มันเกิดเองอยู่อยู่ใต้ต้นไม้อยู่กับริมต้นไม้นะครับ ดอกมันก็ประมาณนี้ดอกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นี่มันเกิดอยู่รอบต้นไม้ต้นเนี้ยเนี่ยครับเนี่ยดอกมัน เนี่ยอันนี้สูงประมาณสักสองเมตรได้มั้ง นะครับแต่ผมไม่ได้ไม้ค้ำมันหรอกปล่อยมันตามธรรมชาตินะครับ เนี่ย สวยนะครับ เนี่ย ที่จริงมันออกดอกไปแล้วรอบนึงอู้รอบนั้นดอกขาวโพลนเลยผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ อ่าดู ช่วงนี้ก็เลยดูดอกมันก็เยอะเท่าไหร่แต่แต่มันก็เยอะอยู่มันมันค่อยทยอยออกนะครับ มันไม่ได้ออกพรึบทีเดียวนะนะครับมันค่อยทยอยออก ออกเป็นชุดๆนะครับ นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเข็ม เข็มอีกชนิดหนึ่งเข็มสีชมพูนี่ เนี่ยมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ ก็กิ่งมันก็ระยงระยางเหมือนกันเข็มสีชมพูถ้าเราตัดแต่งกิ่งมันให้เป็นลำต้นต้นเดียวก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย นะครับถ้าเราตัดแต่งกิ่งมันนะ ตัดแต่งกิ่งแล้วคือมันมีหลายกิ่งไง มันมีหลายกิ่ง เราก็ให้เหลือสักสองกิ่งอะไรเงี้ยสองต้นแล้วทำให้มันเป็นต้นต้นแม่มันแล้วก็เอาไม้ค้ำไว้ นะครับให้แล้วให้มันเป็นเป็นเป็นลำต้นขึ้นไปเลยแล้วมันจะข้างบนมันจะเป็นดอกเห็ดสวยนะครับ เนี่ยแต่แต่นี่ผมยังไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกเอาต้นต้นที่มันแข็งแรงไว้นะครับ ก็ปลูกมั่วๆอยู่นะครับ อันนี้เป็นแคนาที่มันหล่นให้กินทุกวันเลยนะครับ อันนี้ดอกมะลิ ดอกมะลิซ้อนแถมให้พี่น้องดูกันแล้วกันนะครับอยู่บริเวณใกล้ๆที่ผมปลูกกันเนี่ย นะครับ หอมเหมือนกันนะครับเนี่ยดอกมะลินี่หอม ผมยังไม่เคยทำคลิปดอกมะลินะอาจจะแบบมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเกินไปหรือเปล่า <laughs> ดอกมะลิก็ปลูกเยอะนะครับแต่ยังไม่ได้ทำคลิป นะครับ หอมเหมือนกันถึงเวลาออกดอกมันก็หอมเหมือนกันนะครับ อ่ามะลิซ้อนดอกมันซ้อนจะมีดอกมะลิอีกแบบหนึ่งที่มันไม่ซ้อนนะครับ เข็มขาว อันนี้เข็มเหลืองนะครับ เข็มเหลืองอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละนะครับผมพาพี่น้องเดินดูเข็มเหลือง เข็มขาวเข็มชมพูเข็มเหลืองแต่พวกนี้ไม่หอมนะครับไม่หอมแต่ดอกมันสวยดอกสวยเหมือนกันแต่ไม่หอม ส่วนมากมันมีขายทั่วๆไปพวกเข็มเหลืองเข็มเศรษฐีเข็มสีแดงเข็มอะไรต่างๆเข็มแคะก็มี มีขายทั่วๆไปนะครับแต่เข็มหอมนี่ ก็มีแต่แต่ค่อนข้างมีน้อยที่ผมสังเกตดูนะตามตลาดนัดต้นไม้ มันจะไม่ค่อยมีคนเอามาขายเยอะเท่าไหร่แต่ส่วนมากเข็มเหลืองเข็ม เศรษฐีเข็มแดงอะไรต่างๆมีเยอะนะครับมีเยอะ เข็มทุกเข็มมันก็สวยนะครับถ้าพี่น้องปลูกแล้วก็ ดูแลดีๆนะครับ นี่ นี่คือไหลมันเกิดจากหน่อไอ้ไอ้เราเราแยกเราแยกไปปลูกได้อีกนะครับเนี่ยเนี่ย คือหน่อมันเนี่ยหรือว่าต้นต้นลูกมันเนี่ยมันแตกขึ้นมาแตกตามรากอ่ะ แล้วเราก็ขุดขุดแล้วไปปลูกปลูกได้อีกนะครับเนี่ย เพียบเลยเนี่ยพี่น้องเห็นไหมเนี่ยเพียบเลย นี่ โอ้มันแยกกันเกิดเลย อืม นี่แหละ แต่เวลาเราขุดไปไม่ใช่ว่าพี่น้องขุดเอาแต่ เอายอดมันไปนะ <laughs> พี่น้องต้อง คือถ้าเราแยกไปต้องให้มีรากไปด้วยนะครับแล้วเวลาพี่น้องปลูกเนี่ยอย่าไปไว้กลางแดดนะครับพี่น้องเอาใบถ้าถ้าแยกออกไปปุ๊บเอาใบมันออกให้หมดแล้วก็เอาเข้าร่มไว้แล้วก็รดน้ำ นะครับอย่าไปอย่าไปตากแดดนะ ไม่ใช่ว่า ขุดไปเอาแต่ต้นมันไปรากไม่มีสักสักนิดนึงก็ไม่เกิดนะครับมันก็ตาย เวลาแยกออกไปต้องให้มีรากไปด้วย ทำยังไงก็ได้ให้มีรากติดไปด้วยถ้าจะให้รากมันเกิดเร็วมันติดเร็วพี่น้องก็แช่น้ำยาเร่งรากอ่ะเดี๋ยวนี้มันทันสมัย สมัยก่อนโว้กว่ามันจะออกรากเอาไป ไอ้นี่ใส่ขวดไว้นะครับ แต่นี้มันทันสมัยแล้วแช่น้ำยาเร่งรากมันก็ออกรากเร็วแล้วนะครับ ถ้าจะปลูกเข็มขาวไปซื้อได้ที่ไหนพี่น้องก็ซื้อไปซื้อร้านต้นไม้นะครับ <laughs> ไปซื้อร้านข้าวสารไม่มีนะครับ ไปซื้อร้านต้นไม้หรือว่าพี่น้องสั่งทางเนี่ย Lazada Shopee อะไรก็มีมีขายผมเห็นเดี๋ยวนี้ต้นไม้ทุกชนิดเลยนะครับ มันมีขายหมดนะครับ เขาคนเข้ามาขายกันหมดแล้วพี่น้องลองสั่งดูนะครับถ้าใครสั่งไม่เป็นหรือว่ามันยุ่งยาก อะไรวุ่นวายพี่น้องก็เวลาไป ร้านต้นไม้นะครับร้านที่เขาขายพวกพันไม้งานเกษตรอะไรต่างๆ พี่น้องลองเลาะถามเขาดูก็ได้ว่ามีเข็มขาวไหมเข็มป่าไหมเข็มหอมไหม อ่าถามเขาว่าเออเอาง่ายๆดีกว่าเข็มหอมพี่น้องบอกเขาแค่นี้ เข็มหอมมีไหมมันจะมีชนิดเดียว <laughs> เข็มหอมนะครับ ก็ต้นอย่างที่พี่น้องเห็นในภาพนะครับก็คือต้นเข็มขาวหรือว่าเข็มหอมนะครับมีทั่วๆไป เอาแล้วนะครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนี้ <laughs> ช่วงสุดท้ายด้วยนะครับ ถ้าพี่น้องมีข้อสงสัยนะครับพี่น้องก็ เขียนจดหมายมา <laughs> ติดสแตมป์มาด้วยนะครับพี่น้องก็เม้นข้างล่างนะครับถ้าผมมีเวลาผมเปิดไปเจอปุ๊บผมตอบได้ผมจะตอบเลยส่วนมากผมจะตอบนะครับถ้าผมเปิดไปเจอนะครับพี่น้องก็ถามมากันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายผมถ่ายดอกไม้ไว้ก็เดี๋ยวเอาให้พี่น้องดูกันแล้วกันดอกไม้ที่สวยนะครับดอกไม้ใบไม้ที่สวย เพื่อเป็นการประโลมเยียวยาจิตใจ <laughs> ให้เรามีกำลังใจในการดำเนินชีวิตในการต่อสู้ชีวิตนะครับถึงแม้เศรษฐกิจบ้านเราจะเป็นยังไงนะครับเราจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่ดีที่สุด ส่วนหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับก็คือการปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้เพื่อเป็นการปลอบประโลมเยียวยาจิตใจเพื่อเป็นการคลายเครียดนะครับเพื่อให้เรามีกำลังใจที่จะต่อสู้ทำมาหากินกันต่อไป ในภายภาคหน้านะครับก็ขอให้พี่น้องสู้ๆนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ย่างคนเดียวเปลี่ยวเหงา เว้ากับลมห่มฟ้า แวงเพลามืดลง ไฟ ในใจดวงน้อย ยังเอามือคอยป้อง ยามเมื่อต้องลมแรง ไปต้องไปให้ถึงเป็นจังได้กะสา กบเขียนห้องสร้างฝัน จากกะจันยังห้อง ล่อง ทำนองแววมา ท้องฟ้าครึมมืดมน ลมเมฆฝนตั้งเขา เขา แม่สูงเสียดฟ้า ปีนไปต้องไปให้ถึงเป็นจังได้กะสา